สวัสดีครับ พบกันกับผมสุทัศน์ ศรีวัฒนาเพื่อนร่วมทางครับเฮาพ้อกันมื้อนี้มาชวนญาติพิณพี่น้องฝึกดีดพิณลายลำเพลินต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปที่แล้วเป็นการขึ้นหัวลายลำเพลินสำเนียงรำวงลาวคอร์ด G minor ครับมื้อนี้เฮาสิมาฝึกกันต่อเนาะครับ มาเคียงสายกันครับก่อนอื่น คอร์ด G minor G minor สายที่แรก D ตรงกับภาษาไทยเล่ เสียงเล่ครับ สายที่สอง G จอจานสระอี G ภาษาอังกฤษ ตรงกับเสียงภาษาไทยซอนครับ สายที่สาม D ตรงกับภาษาไทยเสียงภาษาไทยเล่ รวมแล้วเป็นเล่ซอนเล่ เลซอนเล หรือ DGD ครับเอาปิดไว้เนาะครับ ผมจะขอทบทวนวิดีโอที่ผ่านมา เป็นการขึ้นไล่หัวท่อนหัวลำเพลินเนาะครับคอร์ด G minor แล้วก็ต่อด้วยเฮาสิฝึกมื้อนี้เนาะครับ นี่คือท่อนที่ผ่านมานะครับ วิดีโอที่แล้วนะครับมื้อนี้เฮาสิฝึกต่อกับมีอยู่ว่า ประมาณนี้นะครับ มาเฮามาเอาตัวโน้ตครับ ผมสิแบ่งออกเป็นสองท่อนนะครับ เพื่อบ่ให้มันยาวเกินไป ท่อนที่แรกครับ แถวแรกครับ แถวที่หนึ่งลาเลแตวลาซอนลาเลโดลาเดลาเลแตวแตวก็คือ ดีดล่าตบโด ดีดแล้วตบ มันสิเป็นลาโดครับ ให้มันได้สำเนียง เป็นท่อนฝึกได้ดีมากๆเนาะครับ เริ่มใหม่ครับท่อนแถวที่แรกลาเลแต๋วลาซอนลาเลโดเลโดลาซอนลา ซอนเฮาใส่สายสามเป่าครับเฮาบ่ดีดเฮาตบเอานะครับซอน มันจะเป็น ลาลาสายสองเฮาดีดสายสองแล้วมาตบสายสามแล้วก็มาดีดสายสองคือเก่ามันจะเป็น ครับ เอาแถวที่หนึ่งไหมครับ ครับต่อไปแถวที่สองครับ มีโดลาโดเลมีลาซอนมีเลมีโดเลมี มีโดลาโดเลมีลาซอนมีเลมีโดเลมี ครับ ต่อไปแถวที่สามครับลามีโดเลมีลาซอนมีเลฟาละมี ลามีโดเรมีลาซอนมีเลฟาเลมี ครับ ต่อไปแถวที่สี่ครับ ฟามีเลฟามีฟาลาฟามีเลฟาลามี ครับ บัดที่นี่เฮาเอาแถวหนึ่งฮอดแถวสามครับเปิดแถวสี่เลยครับ อย่าลืมว่าแถวที่หนึ่งสองเทือนะครับ ครับต่อไปเป็นท่อนที่สอง ท่อนที่สองสิมีอยู่ว่า ซอนลาซอนลาเล ซอน ลา เล เลแต๋ว เบิ่งมือครับ ทีเล ดีที่ตบเล แต๋วอีกเทียหนึ่ง ครับ ซอนลาเล เลแต๋ว แต๋วแต๋วซอน ลาที่ซอนลา มันก็สิเป็น ท่อนฝึกได้ดีมากๆนะครับไปซ่าๆครับซอนลาเลเลแต๋วแต๋วซอนลาที่ซอนลา ซอนลาเล เลแต๋ว แต๋วซอน ลาที่ซอนลา ต่อกันสิเป็น ครับ ครับ ต่อไปแถวที่สองครับ ลาซอนมีลาซอนทีลาซอนมีซอนลา แถวที่สามครับ ลาซอนมีลาซอนทีลาซอนมีเรมี ครับ เอาแถวหนึ่งกับแถวสามต่อกันครับ ครับ ต่อไปแถวที่สี่ครับ ซอนมีเล โดทีโดเล ต่อกันเลยครับ โดทีโดเล โดที โดเล ครับ ต่อไป มีโดมีเล โดลาซอนลา ซอนลา เฮาบ่ดีดซอนเนาะ เฮาตบเอา ดีด โด โดลา ซอน เฮาตบ แล้วก็มาดีดลาสายสองเป่า ครับ เอาใหม่ครับ แถวที่สี่ ซอนมีเลโดทีโดเล มีโดมีเลโดลาซอนลา ซอนมีเลโดทีโดเล มีโดมีเล โดลาซอนลา ต่อกันจะเป็นท่อนฝึกได้ดีมากๆ นะครับ ตอนแรกเฮาก็เฮ็ดช้าๆ ก่อนเนาะครับ เอาจักสามเทื่อครับ ครับ ต่อไปเป็นแถวที่ห้า แถวสุดท้ายครับ มี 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 ซอนมีเลโดทีลา มี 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 อันนี้โดเรมีเนาะครับ มี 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 สามเทื่อครับ ซอนมีเลโดทีลา เอาใหม่ครับ อีกเทื่อหนึ่งครับ อีกเทื่อหนึ่งครับ ซอนลา ทีมีซอนลา ที มีสายสองสายหนึ่งเป่า ซอนลา มีมีมีซอนมีเลโดทีลา ซอนลา ทีมี ซอนลา ซอนลา แต้วมี ซอนลา เอาไหมครับ มีมีมี ซอนมีเลโดทีลา ซอนลา แต้วมี แต้ว แล้วก็ปล่อยดีดมีสายหนึ่ง ซอนลา เอาไหมครับ ครับบัดที่นี่เฮามาทบทวนทั้งหมดเลยเนาะครับเนาะ กะประมาณนี้นะครับ สำหรับตัวโน้ตผมสิพิมพ์ไว้ <coughs> ตรงที่แสดงความคิดเห็นด้านล่างเนาะครับ ให้เฮาแคปหน้าจอแล้วจดเอา จดดูๆนะครับ แล้วก็ฟังดูๆ ผมขอแนะนำว่าให้เฮาดีดจากช้าไปหาเร็ว ฝึกเทื่อละแถวนะครับ สำหรับตัวโน้ตของผมหรือการเล่นของผม ถ้ามันเร็วไปก็เอา ขณะเล่นๆอยู่ ให้เอานิ้วไปแตะหน้าจอครับ มันสิขึ้นตัวหนังสือแถวหนึ่งอยู่ทางเทิง ให้เฮาสังเกตตัวสุดท้าย ตัวกลมๆคือหัวน็อตสัญลักษณ์นะครับ เขาเอิ้นว่าสัญลักษณ์การตั้งค่า ให้เฮาไปแตะหม่องหั้นล่ะครับ มุมขวามือ มันสิขึ้นตัวหนังสือสายลาย แล้วเฮาเลือกหาความเร็วในการเล่นปกติ มันสิอยู่แถวใด สิอยู่ประมาณแถวที่ 3 นะครับ บ่ 3 ก็ 4 นี่แหละ เฮาเอานิ้วไปแตะหม่องหั้น มันสิขึ้นตัวหนังสือสายลายอีก บาดทีนี้เฮามาเลือกเอา เฮาสิเอาความเร็วหลายปานใด ซึ่งตอนเล่นอยู่นั่น คันแม่นรถแม่นแล่น 100 วันดอก อันนี้คือความเร็ว 100 บาดทีนี้เฮาอยากเบิ่งช้ากว่านั้น ให้เฮากด 0.75 มันก็สิเป็น 0.75 คันอยากฟังช้ากว่านั้นก็เอา 0.50 นะครับ ครับ ขอได้รับความปรารถนาดีจากผม สุทัศน์ ศรีวัฒนา เพื่อนร่วมทางครับผม โชคดีครับ